อินเดียแค่ซิปรูดกางเกงยังไม่สามารถผลิตในคุณภาพดีได้แต่วันนี้อินเดียกลับทะลึ่งมาพูดถึงการผลิตไมโครชิปขนาดเจ็ดนาโนมิเตอร์แบบจีนคำตอบที่ชัดเจนคือไม่มีวันรออีกห้าสิบปียังไม่รู้จะสำเร็จหรือเปล่าถ้าอยากดูรายการนี้ ไม่มีอะไรสะดุดหรือติดขัด กดไลค์กด Follow และกดแชร์ YouTube ก็เช่นกันท่านผู้ชมครับเมื่อท่านเข้า YouTube เพื่อดู YouTube เนี่ยถ้าให้ท่านกด Subscribe แล้วกดไลค์ แล้วก็แชร์ด้วย กดกระดิ่งที่ YouTube นะฮะท่านผู้ชมครับอย่าลืมนะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมยังพอจะจำได้ไหมว่าเมื่อไม่นานมานี้รายการคุยทุกเรื่องสนธิตอนที่สองร้อยเก้าออกอากาศเมื่อวันที่ยี่สิบเก้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกผมเคยหยิบยกประเด็นในสื่อตะวันตกที่กำลังเป็นกระแสพูดถึงมากขึ้นเรื่อยๆคือประเด็นเรื่องวาทกรรมในการพัฒนาของอินเดียเมื่อเพื่อเทียบชั้นกับประเทศจีนในการเป็นเครื่องยนต์ทางเศรษฐกิจที่สำคัญของโลกขับเคลื่อนการเจริญเติบโตไปจนถึงแนวโน้มที่อินเดียจะกลายเป็นโรงงานโลกแทนจีนที่ชาติตะวันตกโดยเฉพาะยิ่งอเมริกาพยายามใช้คือนโยบายตีตัวออกห่างหรือนโยบายแบ่งขั้วไม่ว่าจะเป็นการ sanction ทางเศรษฐกิจการผลิตห้ามบริษัทผลิตชิปต่างๆส่งออกชิปไฮเทคให้ประเทศจีนแบนบริษัทหัวเว่ยไม่ให้ยุ่งเกี่ยวกับการพัฒนาเทคโนโลยี ห้าจี ไปจนถึงการบีบให้บริษัท Apple โยกย้ายฐานการผลิต iPhone และผลิตภัณฑ์ต่างๆของ Apple จากประเทศจีนไปยังอินเดียแทนในรายการตอนนั้นนะฮะตอนที่สองร้อยเก้าผมได้ชี้หยิบยกเหตุผลมาให้ท่านผู้ชมเห็นแล้วว่าเหตุใดอินเดียไม่สามารถจะเป็นมหาอำนาจทางเศรษฐกิจได้เหมือนจีนและก็ผมมองดูข้อมูลแล้วอินเดียน่ายังอีกจะต้องเดินตามจีนอีกอย่างน้อยห้าสิบปีห้าสิบปีครับปัจจัยสำคัญในการพัฒนาประเทศให้ก้าวหน้าหรือพัฒนาขึ้นมาได้นั้นมิได้อยู่ที่ระบบการปกครองว่าเป็นประชาธิปไตยหรือไม่เป็นประชาธิปไตยแต่อยู่ที่การให้ขจัดอุปสรรคต่างๆหันมาให้ความสำคัญกับการพัฒนาคนการให้ความสำคัญในการศึกษาการลดชนชั้นวรรณะลดความแตกต่างระหว่างเพศซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยจีนทำมานานหลายสิบปีแล้วแล้วทำได้สำเร็จทุกเรื่องไม่เหมือนกับอินเดียที่ในสังคมปัจจุบันยังมีการแบ่งชนชั้นวรรณะอย่างสูงเพศสตรีก็ยังถูกกดขี่อย่างหนักจึงเป็นเรื่องยากที่อินเดียจะก้าวขึ้นมาพัฒนาเศรษฐกิจให้มีความทัดเทียมกับจีนได้รายงานธนาคารโลกครับท่านผู้ชมครับ World Bank ล่าสุดวันที่สามตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่ผ่านมาชี้ว่าในปีงบประมาณนี้อัตราการเจริญเติบโตเศรษฐกิจเมื่อวัดจากผลิตผลมวลรวมของในประเทศอินเดียแข็งแกร่งเติบโตเร็วที่สุดคือ เจ็ดจุด สองเปอร์เซ็นต์ อันดับสองในกลุ่มประเทศ จี ยี่สิบ แต่คาดว่าปีหน้าอัตราการเติบโตของจีนจะเหลือ หกจุดสามเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากภาวะเศรษฐกิจโลกที่ชะลอลง อัตราดอกเบี้ยทั่วโลกที่สูงขึ้น อุปสงค์หรือดีมานด์ทั่วโลกซบเซาลง สถานการณ์สงครามที่ปะทุขึ้นมาตามภูมิภาคต่างๆของโลก ไม่ว่าจะเป็นยูเครนกับรัสเซียที่ยุโรป อิสราเอลกับปาเลสไตน์ที่ตะวันออกกลาง และความตึงเครียดที่ทะเลจีนใต้ ขณะที่ Goldman Sachs วาณิชธนกิจรายใหญ่จากอเมริกาประเมินว่า อินเดียจะกลายเป็นเศรษฐกิจอันดับสองของโลกรองจากจีน ต้องรออีก ห้าสิบสอง ปีข้างหน้าท่านผู้ชมครับ ข้อมูลข่าวสารเหล่านี้เป็นเหตุทำให้เว็บไซต์ Quora ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มถามตอบปัญหาออนไลน์ มีผู้ใช้ชาวอินเดียได้ตั้งประเด็นใหญ่ ชวนให้แสดงความคิดเห็นเกี่ยวประเทศอินเดียว่าถ้าไม่ต้องรอคอยอีก ห้าสิบ ปี โดยเปรียบเทียบกันณปัจจุบันปี สองพันหกสิบหก นี้ อินเดียถือว่าเป็นตัวการใหญ่ในการขับเคลื่อนความเจริญเติบโตทั่วโลกได้หรือไม่ ทีนี้คนที่ใช้เว็บไซต์ Quora นี่จำนวนมากมายมหาศาล มีผู้เชี่ยวชาญหลายด้าน หนึ่งในบทความที่ได้ความนิยมอย่างสูงก็คือเป็นของนายเฟร็ด ซัวติอูโก คนคนนี้เป็นชาวอินเดียอดีต ซี เอฟ โอ คือผู้จัดการผู้ผู้อำนวยการฝ่ายการเงินเขาเรียก Chief Financial Chief Financial Officer ทางบริษัทด้านสุขภาพแห่งหนึ่งในสหรัฐ ให้คำตอบโดยนายเฟร็ด ซัวติอูโก ตั้งข้อสงสัยว่าณปัจจุบันอินเดียจะเป็นตัวการสำคัญในการขับเคลื่อนทั่วโลกจะเกิดขึ้นได้ยังไง เพราะแม้แต่ในเมื่อธนาคารกลางอินเดียเพิ่งจะหยุดการจ่ายค่าน้ำมันของรัสเซียที่ส่งมอบสินค้าไปให้แล้วขณะที่เงินค่าเงินรูปีของอินเดียกำลังดิ่งลง เพราะว่ามีการสวอปเงินดอลลาร์เงินรูปีจำนวน ห้าพัน ล้านเหรียญสหรัฐกำลังจะหมดอายุทำให้อินเดียนั้นขาดแคลนเงินดอลลาร์สหรัฐที่จ่ายเป็นค่าสินค้านำเข้านายเฟร็ด ซัวติอูโกชี้เห็นว่านี่ไม่ใช่สภาพของประเทศที่จะอ้างว่าสามารถเป็นแกนหลักในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจโลกได้ แต่เป็นสภาพของประเทศที่กำลังพัฒนาที่กำลังดิ้นรนและเศรษฐกิจอาจจะกล่าวได้ว่าอยู่ในสภาวะที่ตกต่ำย่ำแย่ซะด้วยซ้ำเป็นที่ทราบกันว่ากลุ่มประเทศอุตสาหกรรมชั้นนำ จี เจ็ด เริ่มต้นบังคับใช้มาตรการกำหนดเพดานราคาน้ำมันดิบทางทะเลของรัสเซียที่ หกสิบ ดอลลาร์ต่อสหรัฐต่อบาร์เรลตั้งแต่วันที่ ห้า ธันวาคม สองพันหกสิบห้า ปีที่แล้ว เพื่อจะทำลายศักยภาพทางเศรษฐกิจของรัสเซียระหว่างที่ทำสงครามกับยูเครน อินเดียอึ้งเพราะว่ารัสเซียขอให้ชำระค่าน้ำมันเป็นเงินหยวนจีนนายโมดีฉกฉวยโอกาสสำคัญจากการที่สามารถซื้อน้ำมันดิบราคาถูกรายใหญ่ที่สุดใช้วิธีเลี่ยงข้อจำกัดกลุ่ม จี เจ็ด ที่กำหนดเพดานราคาน้ำมันรัสเซียที่ หกสิบ ดอลลาร์ต่อบาร์เรลอินเดียจ่ายส่วนเกินจากเพดานด้วยเงินสกุลอื่นๆ เช่นตอนนี้ราคาน้ำมันดิบของรัสเซียพุ่งเหนือระดับ เก้าสิบ ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลหลังจากรัสเซียประกาศระงับการส่งออกน้ำมันทั่วโลกเพื่อรักษาเสถียรภาพภายใน ดังนั้นส่วนเกินจากเพดาน หกสิบ ดอลลาร์ อินเดียต้องการที่จะจ่ายในเงินสกุลรูปี แต่รัสเซียบอกว่านายจ๋าฉันมีเงินรูปีอินเดียเยอะเหลือเกินแล้วไม่รู้จะเงินรูปีไปทำอะไร เพราะว่าซื้อสินค้าอินเดียก็ซื้อไม่ได้น้อยกว่ารัสเซียก็เลยยืนยันให้อินเดียจ่ายค่าน้ำมันดิบเป็นเงินหยวน การที่รัสเซียมีเงินหยวนมากขึ้นช่วยรัสเซียสามารถนำเงินหยวนไปซื้อสินค้าจากจีนได้ปัจจุบันสินค้าจากจีนนำเข้ารัสเซียนำเข้าจากจีนเพิ่มขึ้น สิบสองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ มีมูลค่าประมาณ เจ็ดหมื่นหกพัน ล้านดอลลาร์ทำให้เงินหยวนเป็นเงินสกุลที่มีการซื้อขายกันมากที่สุดในรัสเซียแซงหน้าเงินดอลลาร์ไปแล้วอย่างไรก็ตามรายงานข่าวหลายแห่งเมื่อกลางเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาระบุว่ารัฐรัฐบาลอินเดียไม่สบายใจที่ปล่อยให้โรงกลั่นน้ำมันของรัฐชำระหนี้น้ำมันของรัสเซียด้วยเงินสกุลหยวนทั้งที่ก่อนหน้านี้ เมื่อต้นเดือนกรกฎาคมปีนี้ทางบริษัท Indian Oil Corp ซึ่งเป็นกิจการโรงกลั่นน้ำมันชั้นนำของรัฐได้ชำระค่าน้ำมันที่ซื้อจากรัสเซียด้วยเงินสกุลหยวนผ่านธนาคาร ไอ ซี ไอ ซี ไอ Bank ของอินเดียและธนาคาร Bank of China ของจีนแต่โรงกลั่นอื่นๆเช่น Bharat Petroleum Corp และ Hindustan Petroleum ขณะนี้ไม่ขอชำระค่าน้ำมันเป็นเงินหยวนแต่จะเปลี่ยนใช้เงินสกุลอื่นแทนแต่ทางบริษัทรัสเซียที่ขายน้ำมันอย่าง Rosneft Litasco และ Gazprom ของรัสเซียยืนกรานต้องการซื้อขายด้วยเงินสกุลหยวนของจีนเท่านั้นด้วยเหตุนี้เนี่ยรัสเซียซึ่งเป็นผู้จัดหาน้ำมันรายใหญ่ที่สุดให้กับรัสเซียจึงต้องรับมือกับการเล่นตัวอินเดียในการชำระหนี้ค่าน้ำมันรัสเซียด้วยเงินหยวนจีนกระทรวงการคลังของของอินเดียสั่งห้ามไม่ให้โรงกลั่นของรัฐที่มีอยู่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของโรงกลั่นน้ำมันทั้งหมดชำระค่าน้ำมันรัสเซียเป็นสกุลหยวนของจีนตอนนี้นะฮะรัฐบาลอินเดียรัฐมนตรีพลังงานอินเดียยอมรับว่าการพึ่งพาน้ำมันรัสเซียของเราอาจจะลดลงอย่างรวดเร็วแต่ความจริงความเป็นจริงแล้วท่านผู้ชมครับนิสัยแขกพูดอย่างทำอย่าง เพราะว่าข้อมูลจากกระทรวงพาณิชย์ระบุว่าช่วง แปด เดือนแรกของปีนี้ตั้งแต่เดือนมกราคมถึงสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก อินเดียเนี้ยได้นำเข้าน้ำมันดิบจากรัสเซียเพิ่มขึ้นยอดขายน้ำมันดิบทางทะเลของรัสเซียเพิ่ม สองร้อยสามสิบหกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็น สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ล้านดอลลาร์จากช่วงเดียวกันในช่วงเดือนเมษายนถึงกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาอินเดียได้นำเข้าน้ำมันดิบจากรัสเซียเฉลี่ย หนึ่งจุดเจ็ดหก ล้านบาร์เรลต่อวันซึ่งมากกว่าปีที่แล้วถึง สอง เท่าไหนบอกจะไม่ซื้อแล้วไงโดยปีที่แล้วอยู่เพียงแค่ เจ็ดแสนแปดหมื่น บาร์เรลต่อวันตอกย้ำความแข็งแกร่งของรัสเซียในฐานะที่เป็นซัพพลายเออร์หลักขณะที่โรงกลั่นต่างๆอินเดียลดการซื้อน้ำมันจากตะวันออกกลางลงเช่นสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์มียอดขายลดลงอย่างเห็นได้ชัด หกสิบเอ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ นอกจากปัญหาอุปสรรคของการจ่ายหนี้การค้าของน้ำมันดิบด้วยเงินหยวนจีนแล้วอินเดียยังมีปัญหาสำคัญเกี่ยวกับเงินค่าเงินรูปีร่วงต่ำเป็นประวัติการณ์ตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่าเงินรูปีอยู่ในสถานะผันผวนธนาคารกลางอินเดียต้องออกมาแทรกแซงปกป้องเงินค่าเงินรูปีซึ่งอยู่ใกล้ระดับต่ำสุดในรอบ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาทั้งนี้และทั้งนั้นคำชี้ชวนสำคัญของรัฐบาลอินเดียที่โฆษณาบริษัทข้ามชาติทั้งหลายเข้ามาลงทุนและทำการค้าระหว่างประเทศต้องไม่ถูกหลอกด้วยคำอินเดียว่า เศรษฐกิจขนาดใหญ่การเติบโตสูงและประชากรมากเพราะบรรดาประเทศคู่ค้าเหล่านั้นจะต้องเผชิญกับความเป็นจริงมากมายที่ว่าการดำเนินธุรกิจการค้าลงทุนในอินเดียไม่ได้ง่ายดังนั้นคำถามที่ถามว่าอินเดียจะเป็นตัวขับเคลื่อนอัตราเจริญเติบโตทั่วโลกได้หรือไม่ในประเด็นนี้นอกจากนายเฟร็ดชัวติอูโกนักธุรกิจในสหรัฐแล้วยังมีความเห็นของชาวอินเดียเองเป็นความเห็นคนที่ชื่อกันทสวามีพระสุพรามยันระบุตัวเองเป็นนักกฎหมายจบมหาวิทยาลัยมัทรัสเมืองเจนไนรัฐทมิฬนาดูอินเดียเขาตอบคำถามว่าอะไร คือโอกาสที่อินเดียจะกลายเป็นคู่แข่งที่สมน้ำสมเนื้อกับจีนในอนาคตและทำกับจีนได้ในแบบเดียวที่จีนทำกับอเมริกายุโรปญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ในด้านเทคโนโลยีธุรกิจสมาร์ทโฟนคอมพิวเตอร์เทคโนโลยีสะอาดหุ่นยนต์และเครื่องจักรเขาบอกอย่างนี้ครับนี่เขาเป็นคนอินเดียเองนะโอกาสดังกล่าวเป็นไปได้น้อยมากเพราะอินเดียขาดวิสัยทัศน์และความอดทนที่ชัดเจนแบบที่จีนมีซึ่งเขาบอกว่าความอดทนนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดจีนไม่ได้เริ่มต้นตั้งแต่แรกด้วยการพัฒนาปัญญาประดิษฐ์หรือวิทยาการหุ่นยนต์ซึ่งเป็นวิทยาการขั้นสูงแต่จีนเริ่มด้วยการผลิตกบเหลาดินสอกระดาษกราฟหนังยางรวมทั้งกระดุมจีนเรียนรู้จากความล้มเหลวเตรียมพร้อมสำหรับความล้มเหลวและเมื่อคนทั้งโลกหัวเราะเยาะสมาร์ทโฟนของจีนพวกเขาก็ยังเดินหน้าต่อด้วยการเรียนรู้และหมกมุ่นกับการสร้างห่วงโซ่อุปทานส่วนประกอบและเรียนรู้จากความผิดพลาดพวกเขาพัฒนาแผนระยะยาวและมีกำหนดเวลาในการพัฒนา จีนลงทุนไปอย่างมากในการศึกษาระดับอุดมศึกษาการวิจัยทุนการศึกษาจากต่างประเทศผู้เชี่ยวชาญจากต่างประเทศทั้งยังยึดมั่นในระบบคุณธรรมภาษาอังกฤษเขาเรียก meritocracy หรือระบบสังคมที่เชื่อการสำเร็จของตนเองไม่ได้ใช้สิทธิพิเศษของชนชั้นเหมือนอย่างอินเดียที่ยึดติดอย่างเหนียวแน่นเหนือสิ่งอื่นใดเขามีผู้นำสูงสุดที่มีวิสัยทัศน์ตั้งแต่เติ้งเสี่ยวผิงจนถึงสีจิ้นผิงหลี่เค่อเฉียงยังมีผู้นำระดับรองๆลงไปที่ยอดเยี่ยมที่สามารถนำเสนอความคิดริเริ่มของตนเองในระดับท้องถิ่นได้โดยไม่ต้องเดินตามรัฐบาลกลางแบบเป๊ะเป๊ะเป๊ะตัวอย่างเช่นนี่คือผู้วิเคราะห์ชาวอินเดียซึ่งเป็นนักกฎหมายที่รัฐนะฮะทมิฬนาดูนะฮะตัวอย่างผู้นำมณฑลได้รับอิสระเต็มที่ในการดำเนินการด้วยตัวเองในการแก้ปัญหาและหากได้ผลเขาจะได้รับรางวัลถ้าไม่ได้ผลจะถูกคัดออกเพราะฉะนั้นแล้วเรื่องราวของจีนไม่ใช่เรื่องราวที่สร้างได้ในระยะเวลาเพียงหนึ่งวันแต่เป็นเรื่องราวตั้งแต่เมื่อห้าสิบปีที่แล้วเริ่มต้นด้วยนิมิตของชายคนหนึ่งตัวเตี้ยๆที่ชื่อเติ้งเสี่ยวผิงที่ไม่เห็นพ้องกับแนวคิดลัทธิมาร์กซิสเลนินแล้วใช้วลีเติ้งเสี่ยวผิงพูดว่าสำหรับจีนแล้วประชาชนสำคัญที่สุดส่วนพรรคคอมมิวนิสต์นั้นสำคัญในระดับที่รองลงมาแล้วก็ถามต่อในส่วนของอินเดียล่ะมีผู้นำที่มีวิสัยทัศน์แบบนี้หรือเปล่านักกฎหมายชาวอินเดียรายนี้บอกว่าอินเดียณวันนี้เปรียบเทียบกับจีนไม่ได้เลยแม้แต่นิดเดียวเปรียบเทียบไม่ได้ภาษาอังกฤษเขาเรียก no comparison อินเดียยังไม่รู้เลยว่าตัวเองจะต้องทำอะไรยังไง ตอนนี้เพียงมุ่งเป้าในการสร้างภาพลวงตาว่าพรรคภารติยชนะตะหรือพรรค บี เจ พี ของนายนเรนทราโมดีนายกอินเดียกำลังทำได้ดีมากเช่นเดียวกับระดับรัฐที่พวกเขาต้องการภาพลวงตาว่าพรรค บี เจ พี พรรค ดี เอ็ม เค กำลังบริหารจัดการเรื่องราวต่างๆได้อย่างดีแต่ในความเป็นจริงแล้วคือปัจจัยและโครงสร้างพื้นฐานอินเดียนั้นฟอนเฟะอ่อนแอดังเช่นในทศวรรษที่ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ หรือ สามสิบ ปีก่อนเขาพูดต่อนะครับอินเดียไม่สามารถผลิตชิปนะฮะซิปเหมือนซิปกระเป๋าหรือกางเกงคุณภาพดีได้แค่ซิปนะฮะยังผลิตคุณภาพดีไม่ได้แต่วันนี้อินเดียแค่ซิปรูดกางเกงยังไม่สามารถผลิตในคุณภาพดีได้แต่วันนี้อินเดียกลับทะลึ่งมาพูดถึงการผลิตไมโครชิปขนาด เจ็ด นาโนมิเตอร์แบบจีนอินเดียเรามีภาพผลิตภาพที่ต่ำสุดในหมู่ประเทศเอเชียแม้กระทั่งประเทศบังกลาเทศยังมีผลิตภาพที่สูงกว่าอินเดียอินเดียไม่มีการแผนงานสร้างแรงงานที่มีทักษะแต่ผู้นำเรากำลังยุ่งเกี่ยวกับการสอนเทคโนโลยีโดรนปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ ให้กับเด็กๆมากขึ้นทว่ากลับมีครูไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่มีความรู้พอจะสอนเทคโนโลยีเหล่านั้นได้มันมีการวางแผนที่จะสอนเด็ก ห้าแสน คนเกี่ยว เอ ไอ และโดรนแต่เขาต้องการครูที่มีคุณสมบัติอย่างน้อย หนึ่งหมื่นห้าพัน คนแต่ว่าอินเดียไม่มีครูสักคนเลยจึงเห็นได้ชัดว่าเป็นเรื่องโกหกและดราม่าท่านผู้ชมครับความเห็นของคนอินเดียซึ่งเป็นนักกฎหมายเนี่ยในเรื่องนี้ที่ผมอ่านให้ฟังนะฮะสะท้อนเห็นถึงการศึกษาของไทยเช่นกัน ผู้บริหารทุกยุคทุกสมัยมุ่งจะทำให้ประเทศไทยก้าวหน้าผลิตนวัตกรรมได้อยากให้เด็กเก่งเป็นโปรแกรมเมอร์เป็นนักวิทยาศาสตร์เชี่ยวชาญเทคโนโลยี เอ ไอ เทคโนโลยี จี อี วี เป็นฐานการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าแทนที่รถยนต์สันดาปแต่ประเทศไทยเองก็ไม่ต่างอินเดียไม่ได้ให้ความสำคัญกับการศึกษาขั้นพื้นฐานซึ่งเป็นเบ้าหลอมทรัพยากรบุคคลของประเทศนั่นคือครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขณะที่อินเดียกำลังเพ้อฝันในเวลาเดียวกันในประเทศจีน ได้มีการเปิดการเรียนการสอนการประยุกต์ใช้ทางอุตสาหกรรมขั้นพื้นฐานกับเด็กๆในชนบทคัดแยกสิ่งที่ดีที่สุดส่งพวกเขาไปเรียนที่วิทยาลัยเพื่อเรียนรู้การแปลงค่าแคลคูลัสฟูเรียคือการแปลงเชิงปริพันธ์ซึ่งเป็นคณิตศาสตร์ชั้นสูงอย่างน้อยที่สุดในปัจจุบันอินเดียก็เป็นเหมือนเบี้ยหมากของสื่อกระแสหลักที่มุ่งเป้าในการโจมตีจีนโดยอ้างว่าอินเดียกำลังจะก้าวขึ้นแข่งขันเทียบชั้นจีนแต่พูดตามตรงนะฮะนักวิเคราะห์คนนี้ซึ่งเป็นคนอินเดียเป็นนักกฎหมายบอกว่าไม่มีทางที่จะเป็นไปได้เลยเพราะว่ากว่าจะมาถึงวันนี้ได้จีนสร้างรากฐานมา สามสิบ ปีจากนั้นก็เร่งสร้างกลยุทธ์การพัฒนาแบบก้าวกระโดด ในทางกลับกันอินเดียไม่มีพื้นฐานใดๆทั้งสิ้นสิ่งเดียวที่ทำคือสร้างกระแสโฆษณาที่ด้านบนเพียงเพื่อจุดประสงค์เพื่อเป็นภาพลวงตาในฐานะที่ผมเป็นคนอินเดียพูดได้เลยว่าเวลานี้จีนไม่ต้องกังวลเรื่องเกี่ยวอินเดียอีกต่อไปอีกนานแสนนานจนกว่าอินเดียจะตื่นมามองโลกแห่งความเป็นจริง และตัดสินใจถึงเวลาที่จะหยุดโกหกและหลอกตัวเองและเริ่มพัฒนาทุกอย่างอย่างจริงจังท่านผู้ชมครับข้อมูลทั้งหมดที่ผมเล่าให้ฟังนี้คือคำตอบที่ชัดเจนสำหรับคำถามที่ว่าเศรษฐกิจอินเดียกำลังจะเติบโตและพัฒนาขึ้นมาทัดเทียมเศรษฐกิจจีนภายในปีนี้หรือปีหน้าได้จริงไหมคำตอบที่ชัดเจนคือไม่มีวันรออีกห้าสิบปียังไม่รู้จะสำเร็จหรือเปล่าท่านผู้ชมครับขอนอกเรื่องคนละเรื่องเดียวกันท่านผู้ชมใช้ iPhone ใช่ไหมท่านผู้ชมรู้ไหมว่า iPhone สิบห้าเนี่ยความที่อินเดียเนี่ย และความที่อเมริกาเนี่ยต้องการบีบ Apple ให้ไปผลิต iPhone สิบห้า ที่อินเดียเพื่อหลีกเลี่ยงจากฐานการผลิตของจีน Apple ก็ไปจ้างบริษัท Foxconn ซึ่งไปตั้งโรงงานที่อินเดียปรากฏว่าคุณภาพที่ผลิต iPhone ที่ทำจากอินเดียมีประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของยอดทั้งหมดขายแทบไม่ได้เลยท่านผู้ชมครับอย่าไปซื้อ iPhone สิบห้า เด็ดขาดโทรศัพท์แม่งห่วยมากๆเครื่องร้อนผิดปกติฝาข้างหลังแม่งหลุดออกมาโดยไม่รู้เรื่องการประกอบ iPhone ของอินเดียถ้าท่านผู้ชมโชคร้ายไปหยิบเอาเครื่องที่ประกอบที่อินเดียท่านผู้ชมจะกลุ้มใจท่านผู้ชมรู้ว่าตอนนี้ iPhone สิบสี่ กับขายดิบขายดีในขณะ iPhone สิบห้า แทบจะไม่มีคนซื้อเลยท่านผู้ชมครับอย่างโง่อย่าไปซื้อสิบ สิบห้าและก็ข้อแตกต่างระหว่างคุณภาพสิบสี่ สิบห้าไม่ได้ต่างอะไรกันมากมายนักเลยท่านผู้ชมครับซื้อสิบสี่ที่สิบห้าเป็นไปอย่างนั้นเพราะว่ามันประกอบที่อินเดียถ้าอยากดูรายการนี้ ไม่มีอะไรสะดุดหรือติดขัด กดไลค์กด Follow และกดแชร์ YouTube ก็เช่นกันท่านผู้ชมครับเมื่อท่านเข้า YouTube เพื่อดู YouTube เนี่ยถ้าให้ท่านกด Subscribe แล้วกดไลค์ แล้วก็แชร์ด้วย กดกระดิ่งที่ YouTube นะฮะท่านผู้ชมครับอย่าลืมนะครับท่านผู้ชม